เฮ้ยวอร์มวอร์ม เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย โคตรไวเลย ไวจริงๆตัวนี้เก่งว่ะ แม่เมื่อกี้วอร์มไหมไวมากทักษะการโยกหลบนะ
ครับ
เหมาะกับ อี พี วันนี้เลย อี พี ของเราในวันนี้นะครับจะเป็นการฝึกเรื่องของความคล่องตัวนะครับเป็นการฝึกฟุตบอลที่ไม่ต้องใช้ลูกฟุตบอลครับนี่เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะฝึกเป็นยังไงนะครับความคล่องตัว
ครับ ใช้สายยาง
ใช่ใช้สายยางในการฉีดไม่ใช่เป็นการฝึกความคล่องตัวโดยที่ไม่ต้องใช้ลูกฟุตบอลครับเดี๋ยวไปดูกันว่าทักษะในวันนี้เนี่ยจะต้องฝึกแบบไหนอะไรยังไง Let's go ครับ
บายครับ
เอาละครับก่อนที่เราจะไปฝึกทักษะฟุตบอลกันนะครับเราจะต้องมีการวอร์มกันก่อนนะครับโดยการวอร์มในวันนี้นะครับท่าที่เราจะใช้ในการวอร์มเขาเรียกว่า side step นะครับ side step คืออะไรครับก็คือการที่เราเหมือนก้าวเท้าและกระโดดไปด้านข้างทั้งซ้ายและขวาสลับกันนะครับก่อนอื่นถ้ายืนเลยตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือยืนให้กางขาระดับหัวไหล่นะครับแล้วก็เราพยายามที่จะก้าวเท้าออกด้านข้างแล้วก็ขวาออกไปแล้วซ้ายตาม ซ้ายออกไปแล้วขวาตามเหมือนเรากระโดดออกด้านข้างไป step step ไปนะครับเราจะทำแบบนี้นะครับทั้งหมดสามเซตนะครับเซตละยี่สิบวินาทีครับ แจ๋วเลยนะครับวอร์มกันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับร่างกายพร้อมแล้วนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับน้องวอร์มครับ ตอนนี้เราทำการวอร์มอัพร่างกายเรียบร้อยแล้วพร้อมยัง
ครับ พร้อมแล้วครับ
สุดยอดเหมือนที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเราถ้าไม่มีอุปกรณ์หรือ marker อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ พวกขวดน้ำอะไรได้ที่หาได้ในบ้านเอามาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกได้ก็วิธีการฝึกวันนี้นะครับเราใช้อุปกรณ์เนี่ย
ครับ
วางเป็นหลักไว้ประมาณสี่จุดนะครับจุดหนึ่งเนี่ยให้ห่างกันประมาณเนี่ยสอง step เท้าแบบนี้ประมาณนี้นะครับใช่ใช่แล้วเราจะได้จะได้ใช้ในการฝึกได้แล้วก็การฝึกวันนี้เนี่ยจะเป็นการฝึก
โอเคครับ
ความคล่องตัวแล้วก็ความเร็วน้องวอร์ม
ครับ
ก็คือพี่จะให้เดี๋ยวจะจะวางหลักไว้ใช่ไหมครับแล้วให้น้องวอร์มเนี่ยทำ
ครับ
step แบบนี้นะครับเป็นเหมือนซิกแซกซิกแซก แบบหลบหลบกรวยไปอะไรเงี้ยนะครับไหนน้องวอร์มวอร์มลองลองทำที่ลองทำดิ เอออย่างนี้แหละเราจะทำแบบนี้เนี่ย ซ้ำๆให้คุ้นเคยให้คุ้นชินบวกกับความเร็วจะได้เกิดความเร็วด้วยแล้วก็ความคล่องตัวในการเปลี่ยนทิศทางในการเล่นในสนามด้วยนะครับ
ครับ
เราไปฝึกกันเลยครับ การฝึกทักษะนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะจะช่วยให้เราสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่สูญเสียทิศทางในการควบคุม เราจะสังเกตได้ว่าในปัจจุบันนี้ทีมระดับโลกก็จะให้นักฟุตบอลทำแบบนี้ก่อนลงสนามเสมอ เพื่อจะให้นักฟุตบอลนั้นมีความตื่นตัว และมีความพร้อมสำหรับการแข่งขันนั่นเอง เอาละครับน้องวอร์มครับเมื่อกี้เราได้ฝึกกันจนคุ้นเคยแล้วใช่ไหมครับวอร์มพร้อมยัง
ครับ พร้อมเลยครับ
พร้อมจะ challenge แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ยอดเยี่ยมครับก็หลังที่เราฝึกกันคุ้นคุ้นเคยแล้วชำนาญแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีเกมมาให้น้องๆทางบ้านเนี่ยได้ challenge กันนะครับได้มาประลองความเร็วกันโดยกติกานะครับมีอยู่ว่าการทำแบบนี้นะครับทำไปกลับนะครับไปกลับนับหนึ่งนะครับจำนวนสองรอบนะครับแล้วก็มาดูเวลากันว่าใครที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดก็จะได้เป็นผู้ชนะไป ไปลองดูเลยไหม
เอาเลยครับ
Let's go ครับพร้อมแล้วไป เร็วเร็ว จริงๆโอเคหนึ่งรอบแล้วรอบสองเฮิบเฮิบอีกทีเร็วเร็ว โอเค
เอาไป
น้องวอร์มนะครับทำเวลาไปได้ทั้งหมดนะครับ แปดจุดหนึ่งเก้า วินาทีครับผมอ่า อ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นพี่นะ
ครับ
อ่าน้องวอร์มจับ มา
สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้โห ผมทำเวลาไปได้นะครับ แปดจุดหนึ่งแปด วินาทีนะครับผมก็ห่างกันแค่ หนึ่งเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นเวลานี้นะครับให้ทุกคนได้ challenge กันนะครับ เห็นกันไปแล้วนะครับว่าผมกับน้องวอร์มนะครับทำเวลาไปได้เท่าไหร่เนาะ
ครับ
ก็ใครที่จะ challenge พวกเรานะครับก็ส่งคลิปเข้ามาได้ที่เอ่อ Facebook Page นะครับ Milo Thailand นะครับ อี พี หน้านะครับแบบฝึกของเราจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับผมกับฝึกกีฬาที่บ้านกับ Milo ครับ
อย่าลืมติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
โย